สวัสดีค่ะ ตอนนี้กล้วยหอมก็เดินทางกลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ สงสัยจะอยากกินสับปะรดบ่นี่
ไม่ได้อาบน้ำเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยบ่ นี่ก็เป็นคุณยายดาวเหลืองค่ะ มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วค่ะ จะกล้าออกมาเล่นน้ำไหมนี่
เห็นไหมนี่
หอมมากอ่ะ โอ้สงสัยจะหิววะนี่ หอม โอ้ไม่ได้สนใจเลยค่ะดูค่ะ
อาบน้ำไหมนี่
หอมเพาะเรียกแล้วไง หาพ่อหาพ่อน่ะ
มานี่มาข้างนอกอ่ะ
ออกมาข้างนอกว่ะ
มา
จะกล้าออกมาไหมจะกล้าออกไหม เออหอมสยางเนาะ เอางง <laughs> งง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  ลังเลลังเล50-50อยู่ค่ะตอนนี้
มาเด้อมาเด้ออาบน้ำก่อน
เออ ฮะ นั่นเด้ อาบน้ำก่อนเอาลงอ่างเองเลยหอมอ่ะลงอ่างลงอ่าง โอ้ลงแล้ว อู้อู้ เอา ฮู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 
ล้างมานานแล้ว
โอ้ไม่ได้เล่นมานานแล้วค่ะดูค่ะ ลงทั้งตัวเลยวะ ได้เอาแป้งมาถูเนาะ ดุยเอาแป้งตั้งนานให้แม่ดุย อู้ติดโค้งไหม ที่แคบที่แคบ ตู้ ตรงยายน่ะ แม่เอาขวดออกเพราะ
ถ้าเป็นน้ำทำเลยกว่า
มันไม่ลงเด้ เอาจะมาเหยียบขา ฮะ แปรงบ่ เอา ให้อาบน้ำไม่ได้ให้วิ่งอ้อมถัง โอ้ชนแม่ทำไม โอ้ โอ้สนุกสนาน แม่เรียก ให้ลูกเล่นก่อนแม่ <laughs> ไปแล้วไปหาแม่แล้ว โอ้ยหอมกำลังสนุกเลย เอาจะมาหาแม่ทำไม เพาะ โอ้ โอ้วิ่งชนเลย โอ้ยูดักกัน เขาเอาเร็ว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 พอเร็วเร็วลูกโอ้มาแล้ว โอ้ ติดอีก โอ้ เอาจะปิดทันไหมนี่เอา หนีบมือเด้อ เอาอาบให้แม่ด้วยอาบให้แม่ด้วยค่ะหอม โอ้สนุกใหญ่เลยค่ะเด็กน้อย หอมได้อาบน้ำประปาได้นี่
ไปเรียนมา หลายวันแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำถังมาหลายวันแล้วเนาะนานแล้วเนาะตั้งแต่อยู่นู่น โอ้ เย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ อ้าวโหเก่งแท้บนสูงอ่ะบนสูง บนสูง ยะ เฮ้ยคือแท้ ถ้ามีแปรงถูให้ได้พอ
นะไอเดนนิทรายดอ ไฟขาด
นั่น เขากวักเป็นละเด้อ
บนสูงบนสูง บนสูง
<laughs>
บนสูง บนสูง สูง นักเป่านักเป่าเป่า เป่า
เออ
นักเป่า เป่า นักเป่า เกินมันไปอันนี้
ค่ะ ฝากกดแชร์กด Subscribe
แต่มันเตาได้แต่จำโยไปอันนี้ก็ทุนหลายแต่กี้แต่
ให้กับน้องกล้วยหอม Channel ด้วยนะคะ
เด้
สวัสดีค่ะ